สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้า นี่มื้อนี้เขาเก็บเห็ดมา
มื้อนี้วันที่เท่าใดก่อคุณแม่ ยี่สิบสี่มกราคม
มกรา
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เดี๋ยวเห็ดก่อน
ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องเห็ดออกยามหนาวได้ยินข่าวว่า <laughs> ได้ยินข่าวว่ามันออกหัวมันสิได้บ่พี่น้องไปลุ้นกันอยู่ป่าครับ อุ้ยพี่น้องเอ้ยบ่าวกบเห็นแล้วดอกหนึ่งเห็ดยามแล้งพี่น้องนี่ โอ้ยพี่น้องเบิ่งแหน่นี่ดอกน้อยๆมันกำลังออกพี่น้อง อืมเอาเบิดนั่นล่ะมันสิบ่ได้พอแกง นี่พี่น้องหาอีกหาอีกพี่น้องลมก็แฮงแฮง นี่พี่น้องบ่าวกบพ้อเห็ดอีกแล้ว นี่ดอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ เห็ดแห้งพี่น้องเห็ดแห้ง นี่ นี่ดอกเดียวพี่น้องหาอีกพี่น้องหาอีก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งการติดตามเท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดและก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับแอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลายๆเด้อครับ จังไดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับขอบคุณครับ